สวัสดีท่านสมาชิกทรูวิชั่นนะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกครับหรือว่าไทยลีกสองนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนาม อินทรีจันทรสถิตครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบชัยนาทฮอร์นบิลแล้วครับในส่วนของผู้บรรยายครับวันนี้มีผมวาทิตตรีคุดพันธ์และคุณเกลือเกียรติแก้ววิมลเป็นผู้บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับแต่ นัดต่อนัดครับเอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วครับเกษตรศาสตร์เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเลยครับ จากซ้ายไปขวาชุดสีเขียวครับ ชัยนาทวันนี้มาในชุดสีชมพูครับ มีวิ่งทำทางแล้วให้สวยด้วยครับ จังหวะหลุดขึ้นมาแล้วคืนกลับมายศศักดิ์เข้าขวายิงลูกนี้ชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหจังหวะให้เชียร์พลมาที่ยศศักดิ์เกือบไปครับ เอ็มบากานะครับยศศักดิ์
โอ้โหต้องบอกว่าจังหวะนี้ใส่ความขยันครับ จังหวะที่
สิทธิ์มองข้างในนะครับครอสเข้ามาแล้วเอาเลยไปปล่อยครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วตวัดยิงโอ้โหติดจักรพันธ์ยิงอีกทีติดล็อก โอ้โหเอาซ้ำอีกทียังไม่ได้ครับอุ้ยแนวรับชัยนาทเกือบพลาด เอาละครับเกมกลับมาเล่นกันต่อนะครับฟรีคิกเปิดเข้ามาแล้วได้โขกด้วยไม่ตรงกรอบครับ โอกาสครั้งแรกของชัยนาทเลยครับมงคลชัย
เสยนะครับ เสยลูกนี้ก็บอลหลุดออกนอกกรอบครับ
เอาละครับ บอลเข้ากลางมาปฏิพันธ์ชัยให้มาที่เอ็มบาก้าเอ็มบาก้าขวาแล้วยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบ
ว่าจังหวะ ได้สัตว์ครั้งแรกในเกมนี้ครับ ปฏิพันธ์ชัยนี่มองไปข้างหน้าแต่ว่าเห็นข้างๆว่างครับ
แล้วก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับเกษตรศาสตร์กับชนะฮอนบิลยังทำอะไรกันไม่ได้เสมออยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ครับ
บราซิลนี่คือชื่อนะครับ
ครับ
พิตรีมาแต่ยัดเอาแล้วกลายเป็นชวานิช มาเข้าทางของเกษตรศาสตร์เปิดยัดเข้ามาโอ้ยนักคดี ดีครับ
เป็นโอกาสลุ้นครั้งแรกในครึ่งหลังเลยก็จังหวะที่ ฟิตรีนะครับเตะยัด นนทพัฒน์แล้วนนทพัฒน์ยัดเข้าไปที่ขาของคาริ
เซ็กซิต สุชานนท์ พลิกลูกนี้สวยครับแล้วอาแล้วครับคาริคารีหลุดมาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแต่มีธงครับ
ร้อยก็มีการเรียนรู้และส่งบอลตูตะข่ายเข้าไปก่อนนะครับทางคาริการีครับ
ไกล ดูจะเหลื่อมๆนะครับ ชัยนาทจะขยับเพิ่มอีกคนนึงครับเอาละครับธนายุทธครับ ธนายุทธให้มา เล่นกันสร้างนัทภพธนายุทธให้อาเลยครับอาจาเบรี่เข้ามาในเขตโทษอาจาเบรี่ซ้ายแล้วยิงตรงตัวธีรวุฒิ
ได้ยิงครั้งแรกเลยครับอาจารย์เบอรี่ลูกนี้ถือว่ายิงดีด้วยนะครับบอลพุ่งตรงตัวเลยครับ
ฟิตรีกับจักรพันธ์อีกแล้วครับ <laughs> เปิดมาอาแล้วครับข้ามมาซ้ายจักรพันธ์เกี่ยวเข้าขวาแล้วครอสข้ามมาเสาสองมงลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับ มาดูโรซิมี่ถ้าเกิดขึ้น จักรพันธ์ฟรีคิกขวาหยอดมาได้โค้งคุยปัดได้ครับโอ้โหดูโรซิมี่ เกือบไปครับ
โอ้โหจังหวะดีแล้วก็ปัดออกไปจากเส้นเลยครับจักรพันธ์เปิดเข้าไปแล้วดูสมิมงสะบัดโอ้ยมงดีมากครับ
เป็นมุมครับสายเปิดเสาแรก ยังได้อยู่ครับชัยนาท ดึงจังหวะสวยแล้วเปิดหักเข้ามาจอๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ เอาละครับชัยนาท อ้าวแต่ว่าล้ำหน้าครับโอ้โห
ให้ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะนี้มงสกัดออกมาก่อนครับ แล้วดูจังหวะธนสรยัดเข้าไป
อืมนี่ครับ ล้ำหน้าครับ นะ <laughs> ไม่ได้ผ่านข้างบนเนี่ยสี่ สี่ห้าคนก็เต็มไปหมดครับไม่ลงแล้วครับเอ้าแต่จังหวะนี้กระดกมาแล้วคาริคาริซ้ายโอ้โห อ่าแล้วไม่มีธงยกด้วยครับ
โอ้โหยิงโอ้โหดูครับพักอกลงจังหวะสองกระดอนมาใส่เลยโอ้โห
อ่าแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับเกษตรศาสตร์เปิดบ้านเสมอชนะฮอนบิลไปศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ครับก็แบ่ง